ฝนจะตกฟ้าจะร้อง นั่นเรื่องของฝนและฟ้าค่ะ ส่วนเราจะรีวิวขายที่ดินราคาถูกๆ เหลือหนึ่งแปลงสุดท้าย มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะคะฝนกำลังจะตกฟ้ากำลังจะร้องนะคะ วันนี้โอจะพาทุกคนนั้นมาชมในบรรยากาศแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำในคลองเต็มด้วยอยากให้ชมนะคะ บรรยากาศในขณะที่แบบว่ากำลังจะเย็นกำลังจะมืดนะคะ เอ๊ะมันเป็นยังไงกำลังจะเย็นกำลังจะมืด ไม่เป็นไรไม่สำคัญค่ะสำคัญคือว่าที่ดินแปลงที่โอจะพาชม คือหนึ่งแปลงสุดท้ายที่เหลือเนื้อที่หนึ่งไร่เนื้อที่ไม่เยอะมากไม่ใหญ่มากนะคะ ที่นี่นะคะเหลือหนึ่งแปลงสุดท้ายเนี่ยเจ้าของขายถูกมากๆเลย ในราคาเพียงแค่นะคะไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลย พูดง่ายๆจ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกเรื่องนะคะ ทั้งหมดนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับเราได้เจอเจ้าของที่ดินที่ใจดีมากๆเลยนะคะ นอกจากขายราคาถูกแล้วยังรวมทุกอย่างให้แล้ว ยังขุดโคกหนองนาโมเดลให้เราอีก ว้าว สุดยอดขนาดนี้จะไม่รีบมาจองกันเลยเหรอคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าห่างจากแยกบางอ้อเข้ามาถึงหน้าแปลงเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ยังสามารถเข้าจากถนนบางอ้อนะคะ เลยแยกบางอ้อมานิดนึง แล้วก็จะมีข้างสะพานนะคะ เลี้ยวเข้ามาห่างกันเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง จุดที่โอยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะเลียบคลองนะคะ คลองจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือถนนสาธารณะ แต่ส่วนที่ดินแปลงที่เรายังเหลืออยู่ จะต้องเข้าไปในซอยนิดหนึ่งนะคะ ซอยก็คือเป็นที่ดินที่เราจัดแบ่งไว้นะคะ อยู่ในโครงการเลยนะคะ ถนนจะกว้างถึง หก เมตรเลย เป็นแปลงสุดท้ายอยู่ในตำแหน่งแปลง บี สาม นั่นเองนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่ทุกคนเดี๋ยวลองไปดูกันนะ ถือว่าตรงนี้เป็นที่ดินที่สวยสุดยอดมากๆเลย พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลบางอ้อนะคะ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนใกล้วัดนะคะ ใกล้ถนนรังสิตนครนายก จากตรงนี้เราจะไปแยกนะคะ องครักษ์ห่างกันแค่ สิบห้า กิโลเมตรเอง เดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ส่วนไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะคะ แปลงแรกหรือว่าถนนหลักตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ขยายเขตเข้าไปประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรก็จะถึงหน้าแปลงนะคะ ส่วนน้ำเนี่ยยังเข้าไม่ถึงก็ใช้น้ำที่เรามีอยู่เดี๋ยวเราจะขุดบ่อให้ทุกคนนะคะ เอาอย่างนี้ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน ตามมาค่ะ ทุกคนค่ะโอพร้อมจะพาชมแล้วนะฝนจะตกฟ้าจะร้องนั่นเรื่องของฝนและฟ้าส่วนเรื่องของเราคือเราไปชมที่ดินกันเนาะที่ดินแปลงที่โอจะพาชมนะคะเหลือหนึ่งไร่นะคะหนึ่งแปลงสุดท้ายหนึ่งไร่สุดท้ายนะคะนี่คือถนนสาธารณะที่อยู่หน้าโครงการนะคะตรงนี้เจ้าของน่ารักมากๆเลยนะรวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลยนะคะพูดง่ายๆจ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกเรื่องนั่นก็คือหนึ่งไร่ห้าแสนเก้าหมื่นบาทว้าวฟ้าผ่าแล้วทุกคนน่ากลัวมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวจะรีบพาชมก่อนนะโอ้อยากได้บรรยากาศแบบนี้นะคะเลยต้องเฝ้ารอนะคะวันนี้นานมากๆแล้ววันนี้ได้โอกาสแล้วรีบจะพาทุกคนนะคะชมก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะโอ้ได้มีการรีวิวเป็นภาพบรรยากาศช่วงกลางวันเนาะวันนี้จะพาชมเป็นภาพบรรยากาศแบบช่วงเย็นเลยเย็นจริงๆเลยทุกคนสังเกตและตั้งใจฟังนะในระหว่างที่โอเดินเดินอยู่เนี่ยเราจะได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นนกนะคะจิ้งหรีดกบเขียดและบลาบลาบลาเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เลยเห็นไหม นี่คือถนนสาธารณะเลียบคลองนะคะสามารถขับรถนะคะทะลุออกไปนะคะถนนบางอ้อได้นี่คือนะคะคลองสาธารณประโยชน์ที่ส่งน้ำผ่านมาสู่ชาวบ้านชาวนานะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะชาวนาที่ทำประโยชน์ก็จะอยู่ข้างๆนะคะซ้ายขวาระหว่างทางที่เราเข้ามาเลยนะที่นี่การเดินทางนั้นสะดวกสบายมากๆเลยนะคะอ่ะที่ดินแปลงที่ยังเหลืออยู่ณตอนนี้นะคะทุกคน อยู่ตรงนี้เลยค่ะ หนึ่งไร่สุดท้ายหนึ่งแปลงสุดท้ายราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทถนนสาธารณะนะคะนี่ หลักเขตแนวเขตนะคะเราปักไว้ให้ชัดเจนกว้างหกเมตรขับรถเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยชิวๆเลยนะตอนนี้ทุกคนค่ะถนนตรงนี้ยังไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวเจ้าของนะคะจะเทหินอ่าลูกรังให้นะคะจะได้ขับรถเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยส่วนน้ำที่เรามีอยู่ซ้ายขวาทุกคนไม่ต้องกังวลนะเพราะว่า ทั้งหมดเนี้ยมีลูกค้าจองไปหมดแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ขุดโคกหนองนานะคะน้ำมันก็จะขังอยู่เพราะว่าเราทำเป็นอ่าคันล้อมไว้เพราะฉะนั้นน้ำไม่มีที่ไปมันก็ต้องอยู่เพราะว่าฝนมันตกทุกวันเลยนะคะ แพนบรรยากาศให้ทุกคนชมก่อนนะเห็นไหม บรรยากาศดีดีนะคะไฟฟ้าอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนเห็นไหมคะ ทั้งหมดนี้นะคะฝั่งนี้มีลูกค้าจองไปหมดแล้วนะคะนี่แปลง ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะคะส่วน แปลงที่เรายังเหลืออยู่คือฝั่งนี้นะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นที่ดินที่มีอนาคตแน่นอนนะคะสิ่งสำคัญคือนะคะทุกคนตรงนี้เราจะมองเห็นวิวเขาแบบชัดๆเลยนะตอนนี้ที่โอมาเนี่ยคือโอต้องการบรรยากาศประมาณนี้เนาะโออยากให้ลูกค้าโอเนี่ยเห็นถึงสภาพบรรยากาศนะคะหลายๆเวลานะคะซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณหกโมงนะคะมันก็จะได้แบบว่าอารมณ์แบบ ถ้าเรามีบ้านอยู่สักหลังนึงแล้วเราได้อยู่แบบนี้ มันจะรู้สึกดีไหมนะคะอันนี้คือเป็นข้อคิดของเจ้าของใหม่เนาะลองคิดลองทบทวนกันว่าเราซื้อเราอยู่แบบนี้ มันโอเคไหมนะคะแต่โอว่าโอเคมากๆเลยเนี่ยเพราะว่าบรรยากาศสุดฟิน มากๆเลยนะทุกคนนี่ เริ่มตั้งแต่เสานี้นะคะตรงไปนู่นเลยเนื้อที่หนึ่งไร่นี่ อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะเนื้อที่หนึ่งไร่ เนี่ยค่ะจะอยู่เวิร์กนี้ตอนนี้อย่างที่โอบอกน้ำขังอยู่ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าเจ้าของเองนะคะจะขุดโคกหนองนาให้ทุกอย่างฟรีเลยนะจ่ายเพียงราคาเดียวจบตอนนี้คือเราอะทำถนน แล้วก็ทำคันล้อมไว้ ซึ่งน้ำที่ฝนตกลงมาตรงนี้ขังอยู่ไม่มีที่ไปเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเป็นสภาพบรรยากาศที่เหมือนน้ำท่วมแต่ไม่ได้ท่วมเนาะเดี๋ยวเราถมดินขุดโคกขึ้นมามันก็จะสวยเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งแปลง บี สาม นะคะซึ่งแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยมากๆเลยดูสิคะทุกคน บรรยากาศสุดฟินมากๆเลยเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะที่ดินในจังหวัดนครนายกยิ่งนับวันยิ่งราคาแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันเลยเฉพาะแปลงนี้เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทคิดคำนวณออกมาเฉลี่ยออกมาแล้วนะคะตกตารางวาละเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองรวมทุกอย่างให้อันนี้โอให้ดูนะบรรยากาศฝั่งตรงข้ามนี่คือหนึ่งไร่เหมือนกันนะคะ ฝั่งตรงข้ามของแปลง บี สาม นะคะนี่คือแปลง ซี สอง แล้วก็ ซี สาม เนี่ยขุดให้เสร็จหมดแล้วแล้วมีลูกค้าหมดแล้วนะคะก็รอโอนพร้อมกันทุกแปลงนะคะนี่ อ่ะใครสนใจรีบมาดูเลยนะคะที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะในราคาที่เราขายเนี่ยไม่เท่ากันแต่ว่าแปลงที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้คือ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทแน่นอนเลยในราคานี้นะคะเป็นราคาที่ถือว่าหาไม่ได้แล้วนะคะในจังหวัดนครนายกและสำคัญกว่านั้นคือรวมทุกอย่างให้แล้วก็เราไม่ต้องจ่ายอะไรอีกแล้วนะคะค่าโอนภาษีทุกอย่างเจ้าของออกให้พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลบางอ้อนะคะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกสนใจรีบมาดูรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ